ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่ แปด ในหัวข้อเรื่อง จงเดินและอยู่ในความจริง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สอง ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด เพราะว่ามีผู้ล่อลวงจำนวนมากออกมาในโลก เป็นพวกที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นมนุษย์ คนประเภทนั้นแหละเป็นผู้ล่อลวงและเป็นศัตรูของพระคริสต์ พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเป็นความจริง คุณไม่สามารถรู้พระคำและถูกหลอกลวง หรือทำตามเสียงที่ไม่ถูกต้องได้ หนึ่ง ยอห์นบทที่สี่ข้อที่หนึ่งกล่าวว่า ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก มีแสงสว่างในวิญญาณของคุณเสมอ เมื่อคุณรู้พระคำของพระเจ้า จนคุณไม่ถูกทำให้หลงผิด โดยผู้เผยพระวจนะเท็จ ครูสอนเท็จ และพี่น้องจอมปลอม วิธีหนึ่งที่ทำให้หลายคนถูกทำให้หลงผิดได้ง่าย คือผ่านทางการคบค้าสมาคมที่ผิด ถ้าในฐานะคริสเตียน คุณเริ่มคบค้าสมาคมกับคนบางคนที่ไม่ควรจะอยู่ในเอออนของคุณ วิถีชีวิตของคุณ นั่นคือบุคคลที่มีหลักข้อเชื่อ หรือการฝึกอบรมที่ไม่สอดคล้องกับคำสอนและความจริงของพระคำ คุณก็อยู่ในทิศทางที่ผิดอย่างแน่นอน พี่น้องคะ เมื่อเวลาผ่านไป คนเหล่านี้จะกลายเป็นที่ปรึกษาของคุณได้ และอีกไม่นาน ภาษาของคุณก็จะเปลี่ยนไป นี่คือวิธีที่คนจำนวนมาก ถูกกระตุ้น หรือได้รับแรงบันดาลใจจากวิญญาณแห่งความเท็จ และพวกเขาก็เข้าไปสู่ความเท็จ พระคัมภีร์กล่าวว่า ส่วนเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า ผู้ที่รู้จักพระเจ้าก็ฟังเรา และผู้ที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้าก็ไม่ฟังเรา ดังนั้นเราจึงรู้จักวิญญาณของความจริง และวิญญาณของความเท็จ หนึ่ง ยอห์นบทที่สี่ข้อที่หก จงอยู่ในความจริง อัครทูตยอห์นเป็นห่วงประชากรของพระเจ้าที่รู้และเดินในความจริง ในสองยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง เขากล่าวว่า เรียนท่านสุภาพสตรีที่ทรงเลือกไว้ และลูกๆของท่าน ผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักอย่างแท้จริง และไม่ใช่แต่ข้าพเจ้าเท่านั้น ทุกคนที่รู้ความจริงก็รักด้วย พระเจ้าต้องการให้คุณเดินในความจริง เพราะว่าตามที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา ผู้หลอกลวงจำนวนมากอยู่ในโลก ผู้ซึ่งไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นมนุษย์ พวกเขาไม่ยอมรับทั้งการอวตารมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือการที่เป็นขึ้นมาจากความตายของพระคริสต์ พี่น้องคะ การกล่าวสารภาพว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นมนุษย์ หมายถึงการกล่าวสารภาพความจริงนี้ด้วยการดำเนินชีวิตที่คู่ควรกับความจริงนี้ และถวายพระสิริแด่พระเจ้า ดังนั้นในวาระสุดท้ายนี้ จงเดินในความจริง ยอห์นกล่าวว่าไม่มีอะไรทำให้ข้าพเจ้ายินดียิ่งไปกว่านี้ คือที่ได้ยินว่าลูกๆของข้าพเจ้าประพฤติตามความจริง เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงล้ำค่า ที่ทรงสอนพระคำแก่ข้าพระองค์ และทำให้ข้าพระองค์เดิน และอยู่ในความจริง ข้าพระองค์จะไม่มีวันถูกหลอก เพราะว่า พระวจนะของพระองค์ เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ พระคำอยู่ในตัวข้าพระองค์อย่างเข้มแข็ง และเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์ และส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่รอบข้างข้าพระองค์ ด้วยความชอบธรรมของพระคริสต์ ในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงเดินและอยู่ในความจริง และความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ นั่นก็คือพระคำของพระเจ้าค่ะ ดังนั้นจงกล่าวสารภาพความจริงนี้ด้วยการดำเนินชีวิตที่คู่ควรกับความจริงนี้นะคะ และเมื่อคุณรู้ความจริงนี้ คุณก็จะไม่มีวันถูกหลอกค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์